หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีสุขุสุขคนจ้า มาส่องเบิ่งป่าอยู่แถวแถวบ้าน กิบกิบนั่นน่ะอยู่ในเขาพุ่นเด้พี่น้อง ยายพามาส่องเบิ่งรอบป่า ใกล้บ้าน จักสิมีหรือบ่มีแต่ยายพ้อเห็ดแล้วล่ะพี่น้อง พ้อดอกหนึ่งแล้ว ย่างเข้าป่ามาพ้ออยู่หน้า เห็นบ่ พ้อพอดี นี่ เจอพอดีเลย เห็นบ่งามเนาะพี่น้อง ดอกดอกแรกมื้อนี้พี่น้อง ขาคือเป็นบาวๆปาดโธ่เบิ่ง ขาเพิ่นแหม พุ่นน่ะเบิ่ง ก็สิได้แต่ดอกแล้วพี่น้องเบิ่ง ฮะได้แต่ดอก บ่เป็นหยัง ดอกแรกแหกมานเนาะพี่น้อง ย่างต่อเฮา เจอแล้วพี่น้อง เจอเห็ดเห็นบ่ ไปเจอเห็ดเจอ อู้เบิ่ง เบิ่งดอกน้อยๆเพิ่นขึ้นมาพร้อมกัน อยู่ติดหนทางพี่น้อง บ่มีแมงเห็นบ่ แมงไม่มี แงนขึ้นไปอีกไปเบิ่งอีกเอ้า กล้องเป็นหยังอ่ะ กล้องเป็นอิหยัง เนี่ยดอกหนึ่งพี่น้อง แมงบ่มีพี่น้องเบิ่ง อันนี้ป่าแถวบ้านเมื่อวานยายไปภูเขา กล้องเป็นหยังเนาะปรับกล้องใหม่เกินพี่น้อง เห็ดก็สิเริ่มออกแล้วล่ะพี่น้อง ตามที่ยาย ปืดดอกนี่แหม ปืดซะเถอะ <laughs> ปืดน้ำยายบ่พุ่นน่ะ โอ้ยโอ้ยกล้องล่มโอ้ยพี่น้อง ตั้งขากล้อง นั่นน่ะ งามอยู่พี่น้องดอกนี่ เบิ่งขาวจูนพูนอยู่ โอ้ยเนาะ บ่ถนัดอะพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง มองบ้านยายเริ่มออกแล้วนี่ ยายมาจอบเบิ่ง ไป หม่องไรยายเคยไปยายไปจอบเบิ่ง เพิ่นก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นน่ะพี่น้อง หม่องละดอกสองดอกนะ ย่างเขามาว่าหันพี่น้องเบิ่ง เริ่มออกแล้วทยอยออกบ่ทันออกหลายพี่น้อง แต่ว่าเขามาในนี่ได้กินเห็ด ไปทุกป่าสิได้กินเห็ดแต่ว่า เพิ่นทันออกแล้วแต่ว่าทันพ้นใบตองพี่น้อง ยายคิดว่า พ้อฮอดเห็ดอีหยังก็พี่น้อง เห็ดอัน เห็ดดิน พ้อแล้วพี่น้องเห็นบ่ ปาดมางามแท้ ปื๊ดนี่บักดำใหญ่เบิ่งโลด เห็ดสวยเห็ดงามมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาตั้งเทอเรออยู่ เพิ่นก็สิออก เห็ดอันนี้เพิ่นออกเป็น เป็นหมู่พี่น้องแต่เฮาบ่ทันได้เห็นหลาย ใบตองปลูกสิเคลียร์ก็เคลียร์บ่ไหวแล้ว <laughs> เบิ่ง อู้แกน เบิ่งพี่น้อง สุดสวยของเฮา พุ่นน่ะบ่แม่งเลยเบิ่ง โซ่คักๆกันพี่น้อง สันเฮ็ดหลายกว่านี้โซ่บ่ไหวบ่ได้ ช่วงเริ่มออกเฮ็ดหน่อยๆก็โซ่ ย่างต่อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งวิวป่าพี่น้อง ได้เฮ็ดจักดอกมาเบิ่ง ได้เฮ็ด ห้าดอกพี่น้อง เพิ่นสิเริ่มออกแล้วยายเฮาก็เข้ามาส่องเบิ่งมื้อนี้ ก็หาจากน้อยไปหาหลายเนาะพี่น้อง ก็ยังว่าฮู้ก็ยังดีใจเนาะว่าเห็ดออก เห็ดเริ่มออก ป่าดิสโกเทกเลยนี่พี่น้อง ฮู้แล้วว่าป่านี่ออกกำลังสิออกไปอีกป่าหนึ่งพี่น้อง ไปส่องเบิ่งทุกป่า <laughs> ไปจอบเบิ่งนะว่าเพิ่นออกไป สิได้เดาถูกว่า เห็ดออก ยายก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งหม้องนี้ บ่ทันเห็นจักดอก ปีที่แล้วร้อยดอกพี่น้องหม้องเดียว บริเวณเดียวหม้องนี้ ร้อยดอกอีหลีเด้ อันกระเป๋าแดงๆแหมพี่น้องนั่นน่ะร้อยดอก หม้องนี้ล่ะยายมาเบิ่ง เพิ่นก็พึ่งบางหม้องก็บ่ทันออกบางหม้องก็ออกเทื่อดอกสองดอกเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังดีว่าออกเห็นหัวออก เก็บหน่อยไปหาหลายเนาะจ้า ยายขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง อันพี่น้องเขามาใหม่ ขอบคุณหลายๆจ้าทั้งเก่าทั้งใหม่ ย้อนเบิ่งคลิปเก่ายายขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย ยายก็สิขอลาไปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เสียวให้เบิ่งให้จักดอก <laughs> ดอก ดอก ดอกใหญ่ดอกงามพี่น้องเบิ่ง งามบ่ ดอกใหญ่ดอกงาม บ่แมงเลยเนี่ย บ่แมงเลย ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้าหวัดดีจ้าขอบคุณค่ะ